นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้แอดก็จะพาท่านผู้ชมมาฟังความฝันของพี่ทัศน์กันนะคะ เพราะว่าพี่ทัศน์ก็เคยฝันแม่นมาแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ก็แอดไม่เคยได้มาหาพี่ทัศน์นานหลายงวดแล้วนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสมานะคะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่ทัศน์เป็นยังไงบ้างคะสบายดีไหมคะพี่
ครับสวัสดีครับ ครับสบายดีครับ
จ่าแอดหายไปนานเนาะพี่เนาะ <laughs> ก็วันนี้อยากจะมาถามความฝันของพี่ทัศน์ค่ะ
ครับผม ครับ ครับ
ค่ะฝันได้ยังคะพี่งวดนี้
ฝัน
อ๋อ
สองครั้งครับตั้งแต่วันที่อันนี้ผมจำวันที่น่าจะวันที่8หรือ9เนี่ยแหละฝันวันที่9ตีวันที่9เนาะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
คืนวันที่9ก็ฝันว่า หลวงปู่ถือครุเบอร์14
อ๋อค่ะ
มารดน้ำให้ ตอนแรกก็หลวงปู่พาไปที่สวนยางไม้พะยูง
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ในสวนยางปกติก็จะมีสวนจะมีต้นยางเนาะแต่อันนี้มันมีแต่ต้น
อ๋อ
ผักชีกับต้นหอม
ในสวนยางใช่ไหมคะ
ครับในสวนยางแล้วนอกจากนั้นก็หลวงปู่ก็เอาครุเบอร์14มารดน้ำให้แต่ข้างบนไม่เปียก
อ๋อ ไม่เปียก
มาเปียกเฉพาะตรงนี้
ช่วงล่างมาเปียกช่วงล่าง
ครับช่วงล่างอันนี้เปียกจริงๆเพราะน้ำมันเข้าที่นอนเพราะฝนตกช่วงวันที่9น่าจะวันที่9อันนี้เปียกจริงๆ
อ๋อ <laughs> จ้ะ
แล้วผมก็ตีเลขหลวงปู่จะเป็น ไอ้
อ๋อ
ผักชีนั้นก็ตีเป็น14กับ46 45 42
โอ้โหอะไรจะเหมาะเจาะขนาดนี้เนาะ
ครับ
เข้ากับเลขไอ้บึ้ง
ใช่ค่ะพี่
พญาบึ้งที่บ้าน
อ๋ออันนั้นผมไม่ทราบนะ <laughs> เพราะ
ไม่ใช่มันเข้า
อ๋อ
ออกครับมัน
กันไงพี่
จ้ะ
ออกแล้วเพราะผักชีนี้ก็ตีเป็น4อยู่แล้ว
อ๋อคุณพี่ก็ตีเป็นหนึ่ง
ครับ
กับสี่เนาะ
14ก็คือครุเบอร์14
อ๋อครุเบอร์14
ครุเบอร์14
ค่ะ
แล้วก็ตีเป็น ผักชีก็คือ4 หอมก็คือ6หอมก็คือ5หอมก็คือ2ก็เลยตี
อ๋อ จ้ะ
46 45 42ครับ
46 45 42เนาะ 14
ครับอันนี้ครุก็คือครุเบอร์ 14 ครับครุทางเหล็ก
ครุเบอร์ 14เนาะพี่เนาะ
สี่
ที่หลวงปู่รดน้ำให้
อ๋อ
สี่หกสี่ห้าสี่สอง
ก็ไม่แน่เนาะพี่เนาะบางทีหลวงปู่จะมาให้โชคก็เป็นได้ค่ะ
ครับ ครับ แล้วก็อันนี้ฝันครั้งที่สอง
อืม อืม
ฝันครั้งที่สองว่าหลวง
ค่ะ
ปู่ให้แบบนี้หลวงปู่จะยกอย่างนี้
โอ
ปึ๊บ้ แล้วก็ปึ๊บ
หนึ่งแล้วก็ห้า
ครับแล้วผมก็ตีเป็น615
อ๋อคุณพี่ตีได้ 615
6ครับผมตี615
อ๋อค่ะ
พอหลวงปู่ยกให้อย่างนี้
อ๋อ
ครับ แล้วก็ในบนอากาศนั้นท่านก็เขียน119
119
ครับอันนี้ฝันรอบสอง
อ๋อ ค่ะฝันรอบสองเนาะ
รอบสองเป็นวันใหม่
วันถัดมาเนาะ
กับวันถัดมา
อ๋อค่ะ
ครับ ก็ประมาณนี้ครับในความฝัน ก็เป็นแนวทาง
อ๋อ
ก็เราไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนผมก็เขียนไว้เลย
จ้า เป็นแนวทางเนาะพี่เนาะจ้า
เป็น156ก็ได้เลยก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อ
ครับอันนี้ฝันสองครั้ง
รอบสองก็156กับ 119เนาะพี่เนาะ
ครับ ครับผม
นี่นะคะท่านผู้ชมคะก็คุณพี่ทัศน์ก็ฝันสองรอบเนาะสองครั้งสองรอบนะคะ
สองครั้งครับสองครั้งสองวัน ครับติดต่อกัน
ครั้งแรกก็ครุเบอร์14เนาะพี่เนาะ
ฝัน กับครั้งแรกก็ฝันว่าหลวงปู่พาไปที่สวนยาง
ค่ะ พาไปสวนยางค่ะ
แต่ในสวนยางมีแต่ผักชีกับต้นหอม
อ๋อก็เลย
แต่หลวงปู่ก็เรียกไปรดน้ำให้แต่ถือครุถังเบอร์14
ค่ะ ค่ะพี่
ครับแล้วผักชีกับต้นหอมนี่ผมก็ตีเป็น ไป45 46 42ครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าเล่นเลขวิ่งก็วิ่ง4
วิ่งเลข4เนาะบนล่างเลยเนาะพี่เนาะ
เลข 4 ครับหมดล่างเลข4
ก็แล้วแต่ใครจะชอบเนาะ
ครับก็แล้วแต่
มาล่างมั้ง
จ้ะ
คนจะชอบอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือน
เพราะว่า
จ้ะ
กัน
รดน้ำไม่ได้เปียกข้างล่างก็เป็น
ครับ
ก็
ล่าง
คือเปียกเปียกเปียก
น่าจะเป็นล่างเนาะช่วง
ใช่
ตรงนี้แต่อัน
ล่าง
สี่ล่าง
นี้เปียกจริงๆเพราะน้ำมัน
โอ
ใช่
เข้าที่น้อนก็ผมนอนใน
ใช่พี่
ก็มันก็มาล่างจริงๆเปียก
เต็นท์ ครับ
ใช่ค่ะ
เปียก
จริงๆ
เปียกแบบพูดแบบไม่อายเลยผมนึกว่าผมนอนเหยียบใส่กางเกง
อ๋อ จ้ะ วันนั้นฝนตกบ่พี่
ฝนตกช่วงวันที่9 นะเยอะคืนวันที่ 8 ที่ 9ครับอันนี้รดให้จริงๆ
อ๋อ สงสัยหลวงปู่จะรดน้ำมนต์ให้เนาะ
ให้จริง
แต่ รดที่หัวทำไมมาเปียกตรงนี้
อ๋อค่ะ
ๆอ๋อมาล่างแสดง
ก็เปียกจริงๆครับ
จ้ะ
ว่าหลวงปู่ให้ล่าง
ครับ
ใช่
ผมเลยไปเปลี่ยนกางเกงช่วงเช้าเลยนึกว่าตัวเองเยี่ยวเรา
อ๋อ จ้ะ
<laughs> แต่พอฝันครั้งที่สองก็คือหลวงปู่ยกให้อย่างนี้อย่างนี้ผมก็ตีเป็นอันนี้เป็น6
อ๋อ ฝันรอบสองเนาะ ยกให้ อันนี้เป็นหกไม่ใช่หนึ่งบ่พี่
ครับ ไม่คือจะเป็น6ก็คือวงกลมตัวนี้
อ๋อคุณพี่ตีเป็นอ๋อ
6 แล้วก็ 1แล้วก็ 5
คุณพี่ตีเป็น156 เนาะ
ครับตีเป็น615ครับ
615 ก็ได้เนาะ
ครับหรือ 156ก็ได้ครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เลขมันลอยที่หลวงปู่เขียนคือเขียนเหมือนในเขียนในกระจกพอเรามองทะลุอย่างนี้เขียนว่า119ก็คือแบบนี้
เลข อ๋อ 119 อ๋อค่ะอ๋อ
เก้า
ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมคุณพี่ก็มองเห็นตัวเลขลอย
ครับ ครับลอยมาแต่เป็นหลวงปู่เขียนในอากาศ
มาจากอากาศบ่ อ๋อ
ครับก็เหมือนเราเขียนในกระจกนั่นแหละ
ลอยจากอากาศมาเห็นตัวเลขสามตัวชัดๆนะคะท่านผู้ชม
ครับ 119
เห็นเป็น119นะคะ
ครับ แต่ถ้ากลับหัวก็611
611หรือไม่ก็119เนาะ
ครับหรือ 776ครับเลข1ตีได้2อย่างตี 7ก็ได้
อ๋อใช่พี่
ครับ776ก็ได้
776ก็ได้นะคะท่านผู้ชม
ครับผม
ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะสำหรับความฝันของพี่ทัศน์กันนะคะเพราะว่าพี่ทัศน์ก็ฝัน
ครับ
ถูกมาเรื่อยเนาะพี่เนาะ
ครับก็ถูกเรื่อยแต่ก็ไม่มีใครถูกทุกงวดหรอกครับก็มีผิดบ้างถูกบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ
จ้ะ อาจจะ ขึ้นแต้มลดแต้มเนาะค่ะ
งวดที่ผ่านมาผมก็ฝันว่าหลวงปู่ให้ใบลอตเตอรี่ใบที่ 7ให้ 2ใบ
อ๋อใบที่ ให้สองใบ
แต่ผมไปตี347อันนั้นงวดที่ผ่านมาครับแล้วก็ในใบลอตเตอรี่นั้นก็เห็น 942ถ้าตีลงล่างอย่างนี้ก็ถูกหมดเลยแต่ผมตีไม่ได้ผมก็เลยจับ347มันออก307
347 อ๋อ จ้ะ 942 อ๋อ ออก307เนาะอ๋อเสียดายเนาะพี่เนาะ
ครับ ก็เลยงวดนี้หลวงปู่ยกนิ้วให้แบบนี้ก็เลยตีเป็น
อ๋อ มั่นใจตัวเลขของหลวงปู่ยกนิ้วเนาะพี่เนาะอ๋อ
615และ 156 ครับยกนิ้ว แล้วก็ที่หลวงปู่รดน้ำให้ก็คือครุเบอร์14ครุถังก็
ค่ะ
14มันก็ถูก ไอ้เลขเขาว่าเลขดังอันนี้ผมก็ไม่
ตรงกับเลขดังเลยค่ะพี่ใช่
ครับไม่รู้ แล้วผมก็ไปตีผักชีกับต้นหอมนั่นก็คือผักชีก็มี4อยู่แล้ว
ใช่ค่ะผักชีกะซี
ครับหอมมันตีได้3อย่างหอม5หอม6หอม2
หอมห้าหอมหกหอม
อ๋อ
ครับก็เลย
สอง
ค่ะ
ตีเป็น45 46 42
45 46 42แล้วก็14เนาะค่ะ
14 ครับ ก็เยอะหน่อยเลขแต่ไม่รู้ถ้าชอบก็ซื้อตามถ้าไม่ชอบเราก็ดูไปเฉยๆ
อ๋อค่ะ จ้ะ
เสี่ยงดวงกันดูเนาะพี่เนาะ
ครับอย่าว่ากัน
จ้ะให้เป็นแนวทางเนาะพี่เนาะจ้ะ
ครับเพราะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ปกติผมอยู่ตรงนี้เฝ้าหลวงปู่ตรงนี้ก็ จุดธูปถวายหลวงปู่กัน5กัน8ทุกครั้ง ครับเพราะผมทำกัน5กัน8เอง
อ๋อ ค่ะ
ครับเช้าผมก็ถวายอันหนึ่ง
อ๋อถวาย
ข้างบนอันหนึ่งก็จะเห็นครับทุกวันก็จะเห็นอยู่อันหนึ่งครับ
ทุกวันเนาะพี่เนาะอ๋อค่ะ
ก็ทำเองปกติเขามาเราก็ถวายกัน5กัน 8
ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านลองพิจารณาดูนะคะสำหรับความฝันของพี่ทัศน์กันนะคะก็พี่ทัศน์ก็เป็นคนใจบุญมากๆนะคะท่านผู้ชมอยากจะมาแชร์แบ่งปันให้กับ
ครับ ครับ ครับ
FC ทุกท่านได้รับฟังรับ
ครับ
ชมพร้อมๆกันนะคะเพราะว่า เผื่อว่าจะโชคดีไปด้วยกันนะคะฝัน
ครับ อันนี้ความฝันผมไม่ปิดบังเพราะเรา
ใช่เนาะอยากจะแบ่งปันโชคลาภเนาะ
ครับอยากจะแบ่งปันอยากให้ถูกทุกคนที่จริงถ้าผมเป็นไปได้ถ้าผมเป็นหลวงปู่สวงผมจะให้ถูกทุกคนเลย
ใช่ ถูกทุกคนเนาะจะได้มาร่วมทำบุญเนาะพี่
ครับ บอกงวดนี้ก็ถูกงวดนี้งวดหน้าก็ถูกงวดหน้าแต่มันคือพูดไปง่ายๆ
จ้า
ไม่ว่าเกจิดังขนาดไหนก็ไม่ถูกทุกงวดหรอก
อ๋อใช่
ต้องมีผิดบ้างถูกบ้าง
มันมีเข้ามีหลุดเนาะ
ครับมีเข้ามีออก
มีเข้ามีออก
แต่ถ้าที่ผมอยู่กับหลวงปู่แต่ก่อนก็อายุประมาณ13-14 ถ้าถูก1
ค่ะ
2 3งวดให้หยุดก่อน
อ๋อ
หยุดก่อนแล้วนับหนึ่งใหม่
จะเว้นงวดเนาะพี่เนาะ
ครับจะเว้นงวดก็จะเป็นอย่างนี้
จะไม่ติดต่อกันเนาะ
อันนี้ผมถูกไอ้2815พอปุ๊บพองวดที่3ปุ๊บ มันก็เคลื่อนปุ๊บเคลื่อนแต้มเดียวหรือ2แต้มก็ประมาณนี้
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ฝันเลขเข้าแต่เราจับไม่ได้นั่นแหละหลวงปู่ไม่ให้ถูก
อ๋อใช่ เราจับคู่ไม่ถูกเนาะพี่เนาะ
ครับจับถูกไม่ถูกไอ้จับ
จ้ะ
<laughs> เดี๋ยวคลับ จับคู่ไม่ถูก
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็เหมือน7ก็7ตัวเดียวถ้าเราตีเปลี่ยนก็0717 ครับ
อ๋อเนาะ 0717
แล้วก็หลวงปู่มาให้ผมพูดว่า942นั้นมาให้ผมกลับหัวเป็น642อันนี้42 ก็มาอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ จ้ะ
ครับก็น่าจะมาออกงวดนี้แหละ
อ๋อค่ะ
ครับเพราะงวดแต่ก่อนจะ642หรือ942ก็เหมือนกัน
ใช่ส่วนมากก็จะมาตามหลังเนาะพี่เนาะจ้ะ
ครับตามหลังเหมือน51 513ครั้งนั้น
อ๋อ
งวดแรกหลวงปู่บอกว่า51 513ครั้งแต่ผ่านงวดเดียว
พอ
โป๊ะเลย
พองวดถัดมาก็เข้าเต็มเต็ม
ครับ เข้าเต็มๆเลย
อ๋อค่ะ
ก็คนก็ถูกเยอะอยู่จนได้โซลาร์เซลล์ก็ประมาณ11หลอด
อ๋อ
ครับ
อ๋อจ้ะ และ
อันนี้ก็เป็นแนวทางให้ FC ได้
ค่ะ
ติดตามแล้วก็ถ้าชอบก็ซื้อตามถ้าไม่ชอบเราก็เลื่อนผ่านไป
ใช่ค่ะพี่เนาะ
ครับถ้าเลขถูกใจก็ซื้อ
ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านเนาะพี่เนาะ
ครับชอบก็ครับผมไม่ใช่ว่าไม่ชอบก็ด่าคนนู้นคนนี้อย่าว่ากันครับ
ผิดถูกอย่าว่ากันเนาะพี่เนาะ จ้ะ
เพราะผมก็ไม่ได้ยินอยู่แล้วเขาด่ายังไงก็ช่าง
อ๋อ
มันจะเป็นบาปกรรมของเขาเองครับเพราะผมไม่ได้ยิน
เรื่อง จ้ะใช่ ใช่ค่ะพี่
ครับ
แล้วชอบตัวไหนที่สุดคะพี่ทัศน์ตัวที่ชอบในใจที่สุดค่ะ
ถ้าผมชอบที่สุดก็คือ 42ครับ
42ใช่ไหมคะอ๋อ
42 ถ้า3ตัวก็คือ642
ถ้าสามตัว 642สองตัวก็
ครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือ16ก็ประมาณนี้ผมชอบที่สุดครับ
อ๋อค่ะ ค่ะชอบที่สุด42 นะคะท่านผู้ชม
แต่อันนี้ไม่โชว์ใบลอตเตอรี่นะเพราะผมซื้อเยอะอยู่
อ๋อจ้ะ
ครับ42กับ 16ครับ
ค่ะ ค่ะแอดก็ขอให้คุณพี่โชคดีนะคะพี่ค่ะโชคดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ